สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม PUBG Mobile นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่อง Peach YouTube TH นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ
Marked a location.
ก็วันนี้เราก็เพื่อนก็พามาลงกันที่เมืองซาวานี่นะครับผม ก็จังหวะเนี่ยครับ คือถ้าตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า shooting range ก็คือสนามยิงปืน ก็
ช่องอะไรนะครับ
คือถ้าเราเก็บเพลินๆแล้วไม่ระวังก็จะโดนรอบทางเลย เพราะว่ามันเปิดกว้างหมดทุกทางเลยครับ ก็จังหวะนี้ก็ยิงน็อกไปแล้วนะครับผม
ตามชื่อเลยใช่ไหมครับ
ก็ยิงน็อกไปแล้วนะฮะเพื่อนเรา แล้วก็มีเพื่อนเขาอยู่ไกลๆตัวหนึ่งแต่ผมยิงไม่ค่อยถนัดไม่โดนก็เลยเขายิงแม่นอยู่ครับ คือจังหวะนี้ให้เราปั๊มน้ำปั๊มยาให้เต็ม เพราะว่า 1 เราโดนวง 2 เราอยู่ไกล
เรียบร้อย
3 เราไม่รู้ว่าจะมีศัตรูอีกหรือเปล่า ให้เราปั๊มน้ำให้เต็มนะครับ เพื่อที่จะได้วิ่งไว แล้วก็เลือดเราจะได้เด้งขึ้นด้วยเวลาเราโดนวงครับ จังหวะนี้เราก็รูทของกับเพื่อนมัน สนุกเลยนะครับ
Watch out!
จังหวะนี้เรามาอยู่กันที่บ้าน มีรถมาจอดเพื่อนก็เข้าไปนั่งไปนะครับ แต่วันนี้ผมเห็นคนไกลๆอีกเพราะเขาจะมีอีกตีนมาแจกคือซ้ายก็ต้องระวังขวา ตรงหน้าก็ต้องระวัง เพราะว่าหนึ่งเขาสามารถยิงเราได้จากระยะไกล น่าจะเป็นตี้มาเก็บ มาดูแถว airdrop หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ airdrop มันน่าจะอยู่ไกลไกลกว่านั้น น่าจะหลังเขาโน่นเลยครับ
ผมยิง flare เลยไหมครับเนี่ยหรือว่ายังไง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จอดเลยครับจอดเลย มามา มาครับมา เข้า ใช่ครับ จัดเลย ไปหาขึ้นรถเลยไปหามัน ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวจะให้คนมาหมดแล้วเนี่ย ตามเดือน น้ำมันหมด เอาไง ไปน้ำมันหมด
ก็ เข้าวง เดี๋ยว
ผ่านก่อนนะผ่านก่อนนะน้ำมัน
แล้วก็ เราแล้วก็เพื่อนเขาจะอยู่ด้านบนวิ่ง กำลังวิ่งอยู่ริมถนน
คนนึงอีกคนนึงเอา
ตรงนี้
เดี๋ยวไปซื้อมัน
บ้านตรงนี้มีคนเพราะว่า ผมเห็นรถ ตอนแรกเห็นรถจอดอยู่แล้ว
น้ำมัน ลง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 
เขาอยู่ด้านบน
เอานั่นคนละมัน
ขึ้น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 
ไป
จังหวะนี้เราต้องเข้าวงครับเพราะว่าเราโดน ขนาดข้างทุกทาง
ชาร์จบ้านแล้วนะชาร์จบ้าน
บ้าน position คือตรงนี้
เฮ้ย
ยิงยิงดึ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 ง
อะไรไปไหนพี่
ยิงเลยครับ
บ้านตรงเนี้ยผมว่าเป็นมุมที่ดีนะเพราะว่า หนึ่งบนแทงน้ำอะ ถ้าขึ้นไปดักได้นี่คือสุดยอด ผมก็ไม่รู้เขาขึ้นไปได้ยังไง
แหละ
เนี่ยผมโดนยิงจากแทงน้ำข้างบน
ไหนวะ
เป็น position ที่ดีมากเลย ถ้าจะดัก
บนแทงบนแทง
แล้วผมโดนยิงกดจากทางด้านหลังด้วย
ครับ
Thank you.
เนี่ยครับจังหวะเพื่อนโดนยิงดาว ช่วยไม่ทัน จังหวะโดนวงแล้วผมเข้าวงไม่ทันปั๊มยาก็ไม่ทัน
Help!
ดีนะครับที่ชนะ ก็
Victory belongs to us.
ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับ
เดี๋ยวกดพิมพ์ชื่อ TikTok พิมพ์ชื่อช่องให้ดูหน่อย ส่งเข้ามาหน่อยครับ